สวัสดีครับ ใครๆก็เข้าครัวครับผมกลับมาพบผมปูปูครับ วันนี้เอาใจคนรักปลาครับด้วยเมนูปลาสุดพิเศษ ชื่อว่า ปลาม้วนกับผักสามสีครับ ส่วนหน้าตาเป็นไงไปดูส่วนผสมกันก่อนครับ เริ่มต้นที่ตัวนี้ครับ วันนี้ผมเลือกใช้ ปลาตัวแบนปลาตาเดียวนะครับ ไม่แล่เพราะเดี๋ยวจะมาแล่ให้คุณผู้ชมดูว่าแล่ยังไง ตัวนี้ใช้น้ำซุปไก่นะครับ อันนี้คือเห็ดหอมผมเอาไปผัดกับน้ำมันแล้วก็ซีอิ๊วขาวปรุงรสด้วยพริกไทยนิดหน่อยนะครับ อันนี้คือฟักทองเอาไปต้มกับ น้ำเดือดใส่เกลือ ตัวนี้คือแครอท ต้มสุกแล้วเหมือนกันกับน้ำเดือดใส่เกลือ อันนี้ซอสผมผสมเรียบร้อยแล้วนะครับ มี ซีอิ๊วขาวซอสปรุงรส ซอสน้ำมันหอย แล้วก็น้ำตาลซีอิ๊วดำเล็กน้อย นะครับผมนี่คือเหล้าจีน น้ำมันงา ก้านขึ้นช่ายนะครับ ลวกเรียบร้อยแล้ว แป้งมันฮ่องกงละลายน้ำจานนี้คือขิงสับแล้วก็กระเทียมสับนะครับ ต้นหอมตัวนี้ยังไม่ได้ลวกนะครับ พริกไทยป่นแล้วก็น้ำตาลทรายครับสำหรับอัตราส่วนผสมอย่างละเอียดคุณผู้ชมสามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ของเรานะครับที่ foodtravel.tv ครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามาทำความรู้จักกับปลาตาเดียวก่อน ปลาตาเดียวเนี่ยจัดอยู่ในลักษณะ ปลาตัวแบนนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูทั้งด้านหน้าก่อน หน้าเป็นอย่างนี้ หลังเป็นแบบนี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยตอนที่มันเด็กๆมันไม่ได้หน้าตาแบบนี้นะครับคุณผู้ชม ตอนเด็กๆมันก็จะหน้าตาน่ารักมีสองตาว่ายน้ำปกติทั่วไปนะครับ แต่พอมันเริ่มโตขึ้นครับ ลักษณะการหากินของมันเนี่ยมันก็จะอยู่ ติดกับพื้นทรายแบบนี้นะฮะเพื่อ ให้สามารถจะมองเห็นศัตรูหรือเหยื่อได้ ตามันจึงเลื่อนขึ้นมาครับคุณผู้ชมมาอยู่ฝั่งเดียว ทีนี้เมื่อเรารู้จักเจ้าปลาตาเดียว หรือว่าปลาในประเภทในตระกูลปลาตัวแบนกันแล้ว เราจะมาดูวิธีการจัดการกับมันครับ เมื่อคุณผู้ชมได้มา ขั้นตอนแรกนะครับ ผมจะทำแบบนี้ กรีดฮะ กรีดขอบมันทุกด้านเลย รอบๆมันเนี่ยนะฮะ แบบนี้ ขออนุญาตนะครับมันไม่ค่อยถนัด เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ มาถึงส่วนคอ ลากเส้นมาถึงหัวครับ แบบนี้นะฮะ ตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมสังเกตเห็นว่ามันอาจจะยังมีเกล็ดอยู่แต่ไม่ต้องห่วงครับเพราะเดี๋ยวผมจะเอาเจ้าตัวเกล็ดไอ้หนังมันออก พอเรากรีดนะครับ รอบตัวมันแบบนี้เรียบร้อยแล้ว ใช้มีดฮะ ลากกลางเลยครับ ปลาตัวแบนเนี่ย ลักษณะเนื้อที่เราแล่ได้นะครับ1ด้านจะแล่ได้ออกไปเป็น2ชิ้นหรือ2ฟิลเล คราวนี้ผมก็จะใช้มีดแล่ปลานะฮะ ค่อยๆเปิดเนื้อมันออก แล้วก็ลูดไปตาม สันกระดูกมัน ระหว่างที่มือขวาเนี่ยจับมีดลูดไปนะฮะมือซ้ายก็ พยายาม เปิดเจ้าตัวเนื้อมันออกด้วยเพื่อที่จะให้มองเห็นนะฮะ นี่ครับก็ได้เป็น1ชิ้น กลับด้าน ทำเหมือนกันฮะ คือกรีดเลาะไปตามร่องกระดูก ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมผมก็จะได้เนื้อปลานะครับ ออกมาเป็น2ชิ้นในลักษณะนี้ ผมจะเอาหนังมันออก วิธีการเอาหนังออกครับคุณผู้ชม หันเจ้าตัวชิ้นปลาเนี่ยออกจากตัวนะครับจับส่วนหางไว้ เอามีดกรีดลงไปครับ มีดเนี่ยจะต้องมีความยืดหยุ่นพอสมควรนะฮะเราถึงจะแล่เจ้าตัวเนื้อออกมาได้ เยอะมากที่สุดนะฮะ กดมีดลงไปที่เขียงแล้วค่อยๆลูดฮะ ครับเดี๋ยวมาดูในส่วน ของการแล่อีกแบบหนึ่งนะครับในฝั่งถัดไปครับสักครู่ครับ มาดูนะครับฝั่งอีกด้านหนึ่งทีนี้ผมจะใช้วิธีการแล่คนละแบบกับเมื่อกี้นะครับเริ่มต้นเหมือนกันคือกรีด นะครับตรงสันหลังครีบเนี่ย ทั้งข้างบนและข้างล่างจนรอบตัวปลานะครับแล้วก็กรีดด้านหางแบบนี้แต่ วิธีนี้ผมจะเอาหนังออก ก่อนเลย คุณผู้ชมเปิดหนังมันออกนะฮะ แล้วก็ ใช้มีดเนี่ย ค่อยๆแซะ ทางด้านหางมัน ให้มันเปิดได้แบบนี้นะครับ แต่เราหาผ้า จับไว้ นี่ครับผมรูดหนังมันออกมาแบบนี้ เสร็จเรียบร้อยก็จะได้เห็นเป็นเนื้อ2ชิ้น2ฟิลเลตรงนี้นะครับ ก็แล่ออกมาเหมือนเดิม ตอนนี้ผมแล่ ออกมาได้เป็น2วิธีให้คุณผู้ชมดูนะครับ ตัวเนื้อเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราใช้เนื้อส่วนข้างในนะครับอย่า มันจะมีความนิ่ม มากกว่านะครับ ข้างส่วนนอกที่เป็นหนังเนี่ยก็ไม่ต้องใช้มันก็ได้ ครับส่วนพวกกระดูกปลาก้างปลาเนี่ยก็อาจจะไปทำเป็นสต๊อกปลาได้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูวิธีการต่อไปกันครับ ครับหลังจากที่แล่ปลาออกมาเป็นชิ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะนำไปม้วนกับผัก ดูวิธีการนะครับเอาปลามาวาง เขียง แล้วก็ มีฟักทอง แครอท ต้นหอมต้นหอมเนี่ยที่ผมไม่ได้ไปต้มก่อนเพราะผมต้องการ ให้เวลานึ่งเนี่ย เจ้าตัวต้นหอมเนี่ยจะดับกลิ่นคาวของปลาด้วยก็เลยไม่ได้เอาไปนึ่งไม่ได้เอาไปต้มก่อนเอาแบบสดๆอย่างนี้เลยแต่ฟักทองกับแครอทครับต้องไปต้มก่อนนะครับเพราะว่า ปลาสุกแล้วฟักทองกับแครอทไม่มีทางสุกแน่นอนครับตัวนี้ต้มในน้ำเกลือก็จะมีรสชาติอยู่แล้ว เอาลงไปแบบนี้เสร็จปุ๊บ ก็ม้วนเลยฮะไม่มีอะไรยุ่งยากม้วนให้มัน ม้วนได้เป็นก้อนแบบนี้ครับเอาต้น ขึ้นช่ายฮะมัด ที่ขึ้นช่าย เสร็จ ทำเหมือนกันหมดทุกชิ้นนะครับแล้วเดี๋ยวรอปลาไปนึ่งกันครับ ครับม้วนเสร็จเรียบร้อยหมดทุกชิ้นแล้วก่อนเอาไปนึ่งโรยขิงลงไปฮะ ดับกลิ่นสักเล็กน้อยขิงนี่ก็ เหลือจากการหั่นนู่นหั่นนี่ก็เอามาใช้ได้นะครับไม่ต้องทิ้ง พอโรยขิงลงไป ตามด้วยเหล้าจีน น้ำมันงาเหล้าจีนกับน้ำมันงาก็ช่วยดับกลิ่นคาวได้นะครับ มันมีไข่ด้วยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียของก็เอามันนึ่งไปด้วยเลยกินด้วยอร่อยดี ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมจะตั้งน้ำให้เดือดจัดครับแล้วก็เอาปลาไปนึ่ง เดี๋ยวมาดูกันครับนึ่งออกมาแล้วหน้าตาเป็นไงสักครู่ครับ ระหว่างที่รอปลาสุกนะครับ มาทำซอสกันครับ อุ่นเจ้าตัวกระทะให้ร้อนใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อย กระเทียมขิงพอๆกันใส่ลงไปเลยฮะ ผัดให้มีกลิ่นหอมครับ พอกระเทียมขิงเริ่มหอมใส่เหล้าจีนครับ เหล้าจีนระเหยออกไปแล้วเติมน้ำซุป เติมน้ำซุปแล้วก็ตัวนี้คือซอสที่ผสมเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นแล้วก็มี ลืมซีอิ๊วขาวซอสปรุงรส ซอสเห็ดหอมน้ำตาลทรายแล้วก็ซีอิ๊วดำ ผมใส่ลงไป ก็เหมือนเดิมนะครับบอกคุณผู้ชมไว้ว่า อัตราส่วนที่บอกไปในเว็บไซต์นะครับที่ผมบอกไปเนี่ยเป็น guideline เวลาคุณผู้ชมทำคุณผู้ชมต้องชิมไปด้วยนะครับ เอารสชาติตามที่คุณผู้ชมชอบถือว่า โอเค โอเครสได้แล้วนะครับ ก็จะใส่พริกไทยป่นลงไป แป้งมันฮ่องกงละลายน้ำ คุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าทำไมถึงต้องใช้แป้งมันฮ่องกงนะฮะ จริงๆแล้วแป้งมันฮ่องกงเนี่ยจะมีคุณสมบัติดีคือจะทำให้เจ้าตัวซอสหรือว่าน้ำแดง หรือตัวพวกน้ำกระเพาะปลาเนี่ย มันข้นเหนียวแล้วไม่คืนตัวนะครับถ้าเป็นแป้งมันอย่างอื่นเนี่ย มันอาจจะ ทิ้งไว้นานๆแล้วอาจจะเป็นเหมือน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นข้นๆขึ้นมาได้คือไม่อยู่ในลักษณะเดิมที่เราทำไว้ตั้งแต่ต้น พูดง่ายๆคือแบบนั้นนะครับใส่แป้งมันฮ่องกงไป ละลายได้แล้วข้นเหนียวแล้วเติมน้ำมันงาครับ แค่นี้ครับก็จะได้ซอสที่เอาไว้กินกับเจ้าปลานึ่งเดี๋ยวรอปลาสุกแล้วเดี๋ยวเราจัดเสิร์ฟกันเลยครับ ตอนนี้ครับ มั่นใจว่าปลาน่าจะสุกแล้ว เดี๋ยวผมเอาออกมาจัดเสิร์ฟให้คุณผู้ชมเลยครับ เวลาเปิด ไปฝาลังถึงนี่ก็ระวังด้วยครับคุณผู้ชมเพราะว่าไอน้ำมันจะพุ่งขึ้นมาอย่างรุนแรงมาก อาจจะทำให้คุณผู้ชมต้อง หน้าแหกได้ ถ้าเกิดไม่ระมัดระวัง นี่ครับคุณผู้ชมหน้าตาออกมาเป็นแบบนี้ฮะ เมื่อกี้เนี่ยผมเอาแรปเนี่ยแรปไว้ก่อนที่เอาไปนึ่งเหตุผลเพราะว่าผมต้องการให้กลิ่นเหล้า แล้วกลิ่นน้ำมันงาขิงเนี่ยอบอวนอยู่กับตัวปลา แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไม่ปิดก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะฮะ เอาออกมา มือก็ได้จับเลย ปึ๊บ เสร็จเรียบร้อยละเสิร์ฟ อู้ร้อน เริ่มต้นที่ ชิ้นนี้ก่อน ปลาเนี่ยเนื่องจากมันมีชิ้นใหญ่กับชิ้นเล็กนะครับคุณผู้ชมก็ต้องดูด้วยว่าชิ้นเล็กเนี่ยยังไงมันก็ต้องสุกก่อนนะฮะคอยหมั่นเช็คดู ผมเสิร์ฟ จานละ2ชิ้นละกันนะครับ นี่คือเห็ดหอม ที่ผมผัดกับซีอิ๊วแล้วก็น้ำมันไว้ตั้งแต่แรก เอามาทานคู่กันด้วย ไข่ปลา ไข่ปลานี้กินได้นะฮะไม่ต้องทิ้งใส่ลงไปด้วย ซอส ที่เมื่อกี้ทำเอาไว้ ราดลงไปครับ ตกแต่งให้มีสีสันสวยงาม ด้วยพริกชี้ฟ้าแดง ลืมบอกคุณผู้ชมไปครับว่าเวลาในการนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ของผมเนี่ยผมคิดว่าชิ้นเล็กใช้เวลาประมาณสัก 7-8 นาทีนะครับถ้าเกิดน้ำเดือดจัด สำหรับชิ้นใหญ่เนี่ยอยู่ที่ประมาณสักไม่เกิน10 นาที ใช้ได้แล้ว โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับปลาม้วนกับผัก3สี จริงๆแล้วต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้ไม่ได้เจาะจงว่าคุณผู้ชมต้องใช้ปลา ตาเดียวนะครับคุณผู้ชมสามารถใช้ปลาอื่นก็ได้เพียงแต่ว่าผมอยากจะเอาปลาตัวนี้มานำเสนอวิธีการทำเท่านั้นเองนะครับคุณผู้ชมสามารถจะประยุกต์ใช้ปลาอะไรก็ได้ที่คุณผู้ชมชอบนะครับ แต่สำหรับปลาตาเดียวและเมนูนี้ผมรับรองได้ว่าอร่อยได้เรื่องแน่นอนครับ สำหรับอัตราส่วนผสมอย่างละเอียดคุณผู้ชมสามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ของเรานะครับที่ foodtravel.tv ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยกับเรา foodtravel.tv สำหรับวันนี้สวัสดีครับ